อันนี้เป็นกระเป๋า อันนี้ใส่
เฉพาะโทรศัพท์เลยค่ะลูกค้า
อันนี้ใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ อันนี้ใส่ น่าจะใส่ Pro Max ได้อะ
ได้ค่ะทำมาสำหรับรองรับโทรศัพท์ทุกรุ่น
ผมมาชอบแบบนี้ ที่มันพอดีพอดีกันเนี่ย อันเนี้ยไซส์เนี้ยไล่ๆกระเป๋าใบเก่าผมเลย ไอ้ทรงนี้มันใหญ่ไป ตกลงแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะ อย่า มีเรื่องกับใครก็มีไป อย่ามีเรื่องกับเมียเท่านั้นพอ เมียบอกอันไหนก็อันนั้นนะครับ มันจะไม่มีปัญหา เขาแถมอะไรมั่งครับ ในกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรมั่ง
เป็น box set ค่ะลูกค้า
มีกุญแจ มีพวงกุญแจใช่ไหม
มีพวงกุญแจค่ะ
แล้วก็มี คือซื้ออันไหนก็แถมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะในคอลเลกชัน The Ghost จะแถม box set แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อมีใบ cer ด้วย
มีใบ cer ค่ะ ได้ลายเซ็นพี่แจ็ค The Ghost ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ วันนี้เรา มาเดินเที่ยวนะครับ ผมอยู่แฟชั่นไอแลนด์นะ อาทิตย์ที่แล้วเราไปกินร้านกาแฟ The Ghost กัน ถัดมา 2-3 วันนะครับเขาออกคอลเลกชันกระเป๋านะ Hobs X The Ghost Radio นะครับ ก็เลยจะมาดูกระเป๋ามาใช้สักใบนึงนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป Hobs นะ คือผมมาถามแอดมินแล้วแอดมินเขาบอกว่า สั่งได้เลย สั่งออนไลน์ได้เลย ปัญหาคือผมไม่อยากรู้ว่ากระเป๋าอะไซส์มันใหญ่แค่ไหนนะ ผมก็เลยมาขอเขาถ่ายหน่อย เราจะได้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ นี่ผมใช้กระเป๋าไซส์นี้อยู่ ผมก็เลยอยากได้ไซส์ประมาณนี้ เขาก็มี2ไซส์นะครับ เนี่ยเขาจะมีอันนี้ กับอันนี้ เห็นไหมครับ ปัญหาคือเราอยากรู้มันใหญ่มันน้อยแค่ไหน ผมมาชอบแบบนี้ ที่มันพอดีพอดีกันเนี่ย อันเนี้ยไซส์เนี้ยไล่ๆกระเป๋าใบเก่าผมเลย ไอ้ทรงนี้มันใหญ่ไป สงสัยได้เอาใบเล็กอะ อันนี้รุ่นอะไรนะจ๊ะ เขามีอะไรนะ Monkey เหรอ แล้วตัวเล็กเขาชื่ออะไรนะ Tiny Tiny กับ Monkey อันนี้ Monkey มันจะเป็นไซส์ใหญ่ เฮ้ยแต่ใหญ่แต่มันผมว่ามันใหญ่ไปอะ เหรอ เธอชอบแบบไหน ใครจะเอา ตกลงกันก่อนว่าใครจะเอา ฮะจะเอาเองใช่ไหม ราคาเขาเท่ากันอะผมดูราคาแล้วราคาเขาเท่ากัน แต่ผมว่ามันใหญ่ไป ผมชอบใบเล็ก นี่ขอเขาดูหน่อย แม่เหล็ก ใส่ของน่าจะใส่ iPad ได้มั้ง iPad 10 นิ้วอ่ะ เนาะ เกือบๆอ่ะ น่าจะแบบน่าจะได้อยู่พี่กี้ก็ไม่ได้ถือลงมา อันนี้ไซส์ใหญ่อ่ะ ขอดูไซส์เล็กหน่อย ผมว่าเนี่ยกำลังดี คนละใบเลยไหมล่ะ คนขายยิ้มเลยคนละใบ ใบละเท่าไหร่นะ 2,000 ทอน10 บาท แปลกเนาะเราผู้ชายเนาะแต่เสือกชอบใบเล็ก เขาแถมอะไรมั่งครับ ในกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรมั่ง
เป็น box set ค่ะลูกค้า
มีกุญแจ มีพวงกุญแจใช่ไหม
มีพวงกุญแจค่ะ
แล้วก็มี คือซื้ออันไหนก็แถมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะในคอลเลกชัน The Ghost จะแถม box set แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อมีใบ cer ด้วย
มีใบ cer ค่ะ ได้ลายเซ็นพี่แจ็ค The Ghost ด้วยค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมมีเสื้ออีกไหมผมเห็นมีเสื้ออยู่ มีแขวนไหม
เสื้อจะเข้าเป็นสัปดาห์หน้าค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้ใส่
เฉพาะโทรศัพท์เลยค่ะลูกค้า
อันนี้ใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์อันนี้ใส่ น่าจะใส่ Pro Max ได้อ่ะ
ได้ค่ะทำมาสำหรับรองรับโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยค่ะ
ก็ ฉันซื้อกระเป๋าให้แล้วเธอก็ซื้อโทรศัพท์ให้ฉันนะ เนี่ยเปลี่ยนเครื่องนี้พอดีเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ก็สวยนะเอาไหม ใส่หน้าอย่างเดียวอะ เท่าไหร่จ๊ะ
1,590 ค่ะ
อันนี้ 1,500นะจ๊ะ ก็ที่ตั้งใจมาถ่ายนะครับคือผมอะตัวผมเองนะผมอยากรู้มันใบใหญ่แค่ไหน คือเราจะสั่งในเน็ตอะผมวัดไซส์อะ มันเท่ากับใบนี้ ไซส์อะใบเนี้ยเล็กกว่าใบนี้ด้วยที่วัดอะแต่ดูเวลาประกบอะ มันคนละไซส์กันเห็นไหม เนี่ยเล็กกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อครับก็ อยากให้มาดูก่อนนะแล้วก็จะซื้อออนไลน์เขาก็มีนะเพราะว่าแอดมินอ่ะเขาบอกผมว่าสั่งใน แอปที่เขาขายของก็ได้นะแต่ว่าผมเคยซื้อไปแล้วทีหนึ่งพวกกระเป๋าอ่ะไม่ใช่แบรนด์นี้นะ ผมไม่เห็นมันลดไงผมเห็นสวยไงก็เลยซื้อใบตั้ง 2,500 สุดท้ายวางไว้ที่บ้านครับซื้อแล้วมันไม่ได้ใช้เนี่ยอ่ะดู ประมาณนี้ส่วนตัวผมชอบใบนี้เมียผมชอบใบนี้เพราะฉะนั้นสงสัยได้คนละใบวันนี้ ก็ใครสนใจนะครับตอนนี้ผมอยู่แฟชั่นไอแลนด์นะตอนแรกผมจะไปที่ลาดกระบังละเมียผมบอกอยากมาเที่ยวแฟชั่นไอแลนด์ก็เลยมาซื้อที่นี่ มีอะไรแนะนำไหมจ๊ะ
ก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ ถ้าเป็นของ The Ghost ก็จะมี shopping bag ใบใหญ่อีกค่ะลูกค้า ก็จะได้เหมือนกันเป็น box set ค่ะ แต่กล่องเขาก็จะเป็นกล่องใบใหญ่เลย
อ่าฮะ
แถมพวงกุญแจเหมือนกันค่ะ
คอลเลกชันเขามีอันนี้อันนี้
ใช่ค่ะ มีกระเป๋าทั้งหมด4แบบค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีเสื้อ แต่ว่าเสื้อยังไม่ได้เข้าวางได้เลยค่ะ
ขอโทษนะจ๊ะเดี๋ยวฝากเก็บนะ เฮ้ยแต่กระเป๋ารุ่นอื่นเขาก็สวยนะเนี่ยอันนี้ก็สวย เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ชอบ เนี่ย
ประมาณตัวนั้นจะเป็น tiny ค่ะ รุ่น tiny ธรรมดา
Tiny ก็คือพูดง่ายๆ Tiny ก็คือกระเป๋าไซส์เนี้ยแต่
ใช่ค่ะ
เป็นคอลเลกชันไหนก็ว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยแต่ฉันชอบอันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้ 1,200แต่ถ้าเป็น
1,290 ใช่ค่ะ
The Ghost 1,900
ใช่ค่ะ จะอยู่ที่ 1,990 ค่ะ
เฮ้ยกระเป๋าเขาดีนะแต่ผมใส่ผมได้เปลี่ยนใจซื้อเปลี่ยนแบรนด์อะ ใครสนใจนะครับแวะดูเนี่ยให้ดูหน้าร้าน ขึ้นบันไดมานะครับอยู่ข้างหลัง มาโดนกันครับมาตำกันเดี๋ยวผมไปตำก่อนหนึ่งใบ มาแล้วค่ะน้องชื่ออะไรครับ
หวานค่ะ
น้องหวานนะแล้วน้องอีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนาะ
จ๋าค่ะ
อ๋อน้องหวานกับน้องจ๋านะครับ
ค่ะ
บริการดีมากเลยครับอ้าวมานี่ของผม ตกลงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะ อย่า มีเรื่องกับใครก็มีไปอย่ามีเรื่องกับเมียเท่านั้นพอเมียบอกอันไหนก็อันนั้นนะครับมันจะไม่มีปัญหา สวยแล้วเนี่ยของใหม่เลย
ค่ะลูกค้า
นี่ครับ รบกวนครับเปิดหน่อย
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ด้านหน้าก็จะมีซิปแบบนี้ค่ะแล้วก็ด้านในค่ะ
ครับ โอเคครับไม่มีรอยไม่มีแผลครับของใหม่
ใช่ค่ะ สายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ สวยอะ สงสัยเดี๋ยวโดนอีกใบอะ ฉันก็ชอบใบเล็กอะเธออะ ซื้อไปก่อนใบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไม่ถูกใจเดี๋ยวฉันจะซื้ออีกใบหนึ่ง
แล้วก็ box set จะมีให้แบบนี้นะคะ
ครับมีใบ cer ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เขามีเลข number กระเป๋าไหม
ยังไม่มีค่ะใช่
อ๋อยังไม่มีนึกว่ามี number กระเป๋าเลยแต่ยังว่านะมันเยอะจัดอะ โอเคครับ